สวัสดีค่ะสนรินค่ะ
สวัสดีครับสนเต้ยครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคมครับสนรินครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้บริหารกันเลยนะคะ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมนายจิรพัฒน์จันศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคมครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพนัทวรางกูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ก็ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่งขอเชิญท่านคณะกรรมการข้างในครับเพื่อปรึกษาหารือได้พูดคุยกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการนิเทศติดตามที่โรงเรียนบ้านหนองบัวบานนะคะ ก็พูดคุยกันด้วยบรรยากาศที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ มีผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ดรยันยงผิวอ่อนมาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบ อ่าท่านสนเต้ยและสนรินนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียน บ้านหนองบัวบานค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคมครับก็ได้รับการประเมินโครงการขับเคลื่อน โรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ ที เอส คิว เอ็ม เอ นะครับก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมการซึ่งท่านก็ได้มาให้ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีและก็ผมจะได้นำผลการนิเทศติดตามข้อเสนอแนะในวันนี้นะครับนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านท่านดรยันยงผิวอ่อนท่านศึกษานิเทศท่านบุษรินทร์มี ท่านรัชชานนท์ เหลาเลิศนะครับท่านก็ได้ให้ข้อมูลและก็ให้ข้อคิดให้ความรู้ทักษะในการนำไปปฏิบัติขอขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านเบิดแล้วครับท่านสนรินทร์
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้บริหารและคุณครูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัสนาเกโสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบิก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศติดตาม การขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ ที เอส คิว เอ็ม เอ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
โรงเรียนบ้านเบิดนะคะ บริหารงานโดยท่านผอ.วาสนาเกศระนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ เคยร่วมโครงการ ที เอช คิว พี ค่ะ เป็นโรงเรียนที่ผ่าน กระบวนการพัฒนาโรงเรียนพัฒนาตนเองมาแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นน่ารักเป็นกันเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โรงเรียนบ้านเบิกนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการนิเทศติดตามโครงการ โรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับคำแนะนำเป็นอย่างดีจาก คณะนิเทศทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกโรงเรียนนะคะ ที่อยู่ในโครงการนี้ว่าเรามี ลู่หรือทางเดินที่จะพัฒนาการศึกษาไปร่วมกันค่ะขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะสนเตย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองอียอครับท่านสรริน
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนบ้านหนองอียอกันค่ะไปเลยค่ะ
เชิญครั บ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญธรครุสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองอียอ ขอต้อนรับคณะนิเทศติดตามการขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
บรรยากาศที่โรงเรียนบ้านหนองอียอ บริหารงานโดยท่านผอ ธัญธรครุสุวรรณนะคะ คุณครูน่ารักมากนะคะ ก็พูดคุยและสอบถามเก็บข้อมูลตามแบบติดตามของโครงการ TSQM-A นะคะ ซึ่งก็ได้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะ
ก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามการขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ในวันนี้ และจะได้นำผลการ นิเทศรวมถึงข้อเสนอแนะไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา ต่างๆให้ดีขึ้นกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งการมาในวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิของสถิติเขตสองของเรานั่นก็คือท่านดรยงเขียวอ่อนครับ
ยมราชาโนทาเวสวรรณโนจงสำแดงแก่ข้า จตุมหาราชิกาชี้โชคชะตาให้ข้า ร่ำรวยเบิกเนตรเปิดทรัพย์พรเลิศในโลกนี้ บารมีองค์พ่อจงดลช่วย พลิกชะตาจากจนเป็นรวยด้วยเทพผู้ยิ่ง ใหญ่